ทีนี้แหละมีคนหนึ่งที่เขาเอามาพูดเรื่อง
ครับ
ดิจิทัลวอลเล็ต ตลอดและคอมเมนต์ตลอดวันนี้เขาพูดอย่างนี้ค่ะ
ครับ วันนี้ครับทางห้องข่าวไทยโพสต์นะฮะจะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกในเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตครับกับรองศาสตราจารย์ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทอง
ค่ะ
นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และอดีตสมาชิกวุฒิสภาครับซึ่งจะมาแนะนำถึงเขาเรียกว่ามีการแนะนำเลยว่าไม่ควรจะแจกเพิ่มแล้ว
ใช้คำนี้คุณผู้ชมเห็นภาพแนะแรงเตือนแรงพูดว่าอะไรถ้าคุณยังขืนนี่พูดแบบอาจารย์นะไม่ได้พูดเองนะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้ายังขืนทำต่อไปเฟส2นะพินาศ
อ่า
ใช้คำนี้เลย
ครับ
แล้วที่แนะแรงไปกว่านั้นคืออาจารย์พูดว่าประเทศไทยเนี่ยควรเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีไปเลย
โอ้โห
คุณ FC เราก็เนี่ยหลายๆท่านนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นมีเรื่องนี้ด้วยเพราะเหมือนกับวุฒิภาวะก็ดีเรื่องของการดำเนินก็ดีคุณให้สัมภาษณ์ตะกี้คุณนายกองค์อิง
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวรัฐมนตรีคลังจะเป็นคนชี้แจงรายละเอียด
ครับ แต่จริงๆก็มันเป็นนโยบายหาเสียงนะถ้าเกิดไม่ให้ ก็จะมีปัญหาอีก
ถูก
อ่า
เอายังไงดีไปฟังเรื่องนี้นะคะจากอาจารย์เจิมศักดิ์แล้วเดี๋ยวคอมเมนต์กันค่ะ
ทำยังไงดีครับ
ทำไปทำมาก็เลยบอกว่า แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
ค่ะ
ขายผ้าเอาหน้ารอดไปก่อน
อืม
ก็คือปีนี้พอจะรีดงบประมาณได้สักแสนกว่าล้าน
อืม
ก็เอาว่า พอคนเขาบอกว่าถ้าอย่างนี้แจกคนจนอ้าวก็เอาเงินเนี่ยแจกคนจนไปก่อนก็แล้วกันแจกคนที่เปราะบาง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปอ้างเสียเลยว่าโอ้ ก็ ประชาชนเขาแนะนำว่าให้ทำอย่างนี้ก็ทำตามที่ประชาชนแนะนำไงล่ะนะ
อืม
ก็ไปทางนั้น
ค่ะ
ทีนี้ก็มาติดขัดอีกว่า ถ้าจะแจกเป็นดิจิทัลถึงแม้ว่ามีเงินแสนกว่าล้านหนุนหลังอยู่
ค่ะ
แต่คุณจะแจกเป็นดิจิทัล ไอ้แพลตฟอร์ม ที่จะทำใหม่ ที่เขาจะใช้ระบบบล็อกเช
ค่ะ
นดีจริงแต่คนที่คิด ของรัฐบาลรู้แต่รู้ไม่จริง
อืม
ทำไมผมจึงใช้คำว่ารู้ไม่จริง
ค่ะ
บล็อกเชนดีจริงแต่บล็อกเชนสามารถกำหนดได้ว่า เงินที่เข้าไป1 บาทเนี่ยมันวิ่งไปไหนรู้หมดเลยรัฐบาลรู้หมดเลยเงินบาทนี้ไปซื้ออะไรไปที่ไหนยังไงรู้หมด
อ่า ค่ะ
และ รู้ด้วยว่าบล็อกได้ว่าไม่ให้เอาไปเล่นการพนันไม่ให้ทำนู่นทำนี่ให้ทำแต่บางอย่างไม่ให้ทำบางอย่างมันสามารถทำได้
อืม ค่ะ ให้ซื้อนั่นซื้อนี่พอค่ะอาจารย์ อืม
แต่เขาไม่รู้จริงว่า
อืม
ไอ้ระบบอันนี้เนี่ย พอใช้กับคนจำนวนมากๆมันใช้เวลาคุณจะไปจ่าย
ค่ะ
ด้วยบล็อกเชน
ค่ะ
ผมไปซื้อของจากคุณ500 บาท
อืม
ผมจ่าย ด้วยแพลตฟอร์มด้วยบล็อกเชนจ่ายเงินเป็น digital currency ให้คุณ
ค่ะ
500คุณกับผมอาจจะต้องยืนรอกัน15นาทีหรือครึ่งชั่วโมง
อืม
ว่ามัน settle ไหมได้ไหมเพราะว่ามันต้องวิ่งไปหา
อืม
account ทุกคนที่จะเป็นระบบบัญชี
ค่ะ
และระบบมันยังไม่เสถียรมันล่ม
อืม
ตกลงพอใช้คนเยอะๆเนี่ยมันทำไม่ได้
อืม
และ พอถูกโจมตีอีกว่าถ้าคุณจะทำในระบบแพลตฟอร์มใหม่
ค่ะ
ต้องเสียเงิน develop อีกเป็นหมื่นล้านมันคุ้มกันไหม
อืม
ในที่สุดก็ แก้ผ้าเอาหน้ารอดดีกว่าไม่อยากใช้คำว่าขายผ้าละแก้ผ้าเอาหน้ารอดก็แล้วกัน
ค่ะ อืมแก้ผ้าเลยค่ะ
ก็ให้ทักษิณออกมานำก่อนว่า
เออ
ปีนี้ก็แจกเป็นเงินสดเลยตามคำเรียกร้องของประชาชน
ค่ะ
และขณะเดียวกันก็แจกไปแสนกว่าล้านก่อนเพราะมันมีเงินแค่นั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ เรื่องอื่นก็ลืมไปหมดละไอ้ที่บอกว่าจะต้องใช้ในขอบเขตอำเภอที่เท่านั้นไม่ให้ไปใช้ในที่อื่น เพราะมันคุมไม่ได้แล้ว ก็เลยลืมไป และจะใช้ได้กับสินค้าประเภทนี้เท่านั้นประเภทอื่นใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดถึง มันก็มีแค่นั้นแหละครับ
อืม
ขณะนี้ก็เลย ทำไป แก้ไป ลิงแก้แหไปเรื่อยๆ
เป็นลิงแก้แหอาจารย์
แล้วปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ปีนี้เอาแค่นี้ก่อนคุณจะไปถามเลยถามให้ตายว่าปีหน้าตกลงจะแจกเป็นดิจิทัลดีหรือจะแจกเป็นเงินบาทหรือจะแจกสักเท่าไหร่
ค่ะ
เขายังไม่รู้คุณก็ต้องเห็นใจเขาเพราะเขาไม่รู้เขาไม่ได้เตรียมการและเขาไม่รู้จริง
ค่ะ
มันก็เลยทำได้เป็นเปราะๆทำแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆแล้วคราวหน้าเขาไปคิดต่อ
เป็นลิงแก้แห ค่ะ ค่ะ
ก็แค่นั้นนะครับ
อืม ค่ะ
คงไม่ได้หรอกครับจริงๆแล้วคนอย่างพวกคุณคนอย่างพวกผมไม่ควรจะได้อยู่แล้ว
โอ้ค่ะ
นี่พูดกันจริงๆนะ
ค่ะ
ถ้ามีเงินเราเนี่ยเงินเนี่ย
ค่ะ
มันมีค่าเสียโอกาส
อ๋อ
มันไม่ใช่เงินอยู่ดีๆจะแจกคนแล้วคนบอกไปเอามา
ค่ะ
แล้วเงินนั้นถ้าเราไม่ได้เขาก็เอาไปลงทุนเขาก็เอาไป
ค่ะ ค่ะ
พัฒนาสิ่งแวดล้อมเขาก็ไปพัฒนาการศึกษาของเด็ก
อืม
เขาก็ไปพัฒนาสุขภาพของ
อืม
คือมันมีต้นทุนทั้งสิ้นเงินที่จะเอามาใช้เนี่ย
ค่ะ
แต่พอคุณแจก แน่นอน
อืม
ถ้ามาแจกถามผมเอาไหมผมก็เอาไปแจกคุณคุณก็เอาเพราะคุณบอกว่า
ค่ะใช่ใช่
เฮ้ยเงินกู10,000 บาทกูไม่เอาแต่คนอื่นมันก็เอาหมดอ่ะ
ใช่ใช่เขาก็แจกทุกคนอืม
แล้วเราก็ไม่ เห็นมีอะไรดีขึ้นเพราะเราของเรานิดเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในหลักการแล้วมันไม่ควรแจกก็ไม่ต้องแจก
อืม
แจกแล้วเนี่ยมันไปสร้างนิสัยของคน
อืม
ที่คอยแบมือ
อืม
ผมอยากจะพูดประเด็นสำคัญอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ผมคิดว่าระบอบทักษิณเขามีวิธีคิดแยกคนออกมาเป็นสองประเภท
อ่า
ประเภทชาวบ้าน
ค่ะ
เขาจับได้ว่าชาวบ้าน
ค่ะ
พื้นบ้านหรือประชาชนชั้นล่าง
ค่ะ
อยู่ในระบบอุปถัมภ์ชอบการแจกการให้เพราะนายเนี่ยพอมีอำนาจมีทรัพยากรมาแจกมาให้เนี่ยยกมือท่วมหัว
ค่ะ
ถือว่าเป็นบุญคุณ
ค่ะ
แต่ส่วนข้างบน
อืม
คนชนชั้นบน
ค่ะ
เขาชอบผูกขาด เพราะฉะนั้นระบอบทักษิณก็ไปเอื้ออำนวยให้มีการผูกขาด
อืม ค่ะ
กับเจ้าสัว
อืม
กับบริษัทใหญ่ๆจะได้ผูกขาด
เจ้าของกิจการอืม
แล้วพอผูกขาดแล้วก็ขอเงินบางส่วนมาแจก เพราะฉะนั้นระบบเนี่ยมันจึงเดินอย่างนี้ระบบบ้านเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจึงสร้างความแตกต่าง สร้างทางความแตกต่างกันไปเรื่อยๆมีช่องว่างกันไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะไอ้ช่องว่างอันเนี้ย มันทำให้คนข้างล่างเนี่ย เป็นผู้เปรียบเสมือนไพร่สมัยก่อนที่คุณต้องทำงาน แล้วคุณทำงานแล้วเนี่ยค่าจ้างก็ไม่แพง
ค่ะ
และขณะเดียวกันข้างบนก็ผูกขาด
อืม
แล้วก็เอาของมาแจกเป็นครั้งเป็นคราวทำให้รู้สึกดี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มีแค่นั้นนะครับถ้าจะวิเคราะห์กันจริงๆเนี่ยแล้วก็เขาก็รู้ว่าวิธีการที่จะทำให้คนชั้นล่างพอใจ
ต้องทำยังไง
ก็คือต้องแจกต้องให้ต้องระบบอุปถัมภ์
อืมค่ะ
ก็พอเข้าใจแล้วไหมครับว่าไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันคง
ค่ะ
มันก็ติดขัดกันอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
เพราะว่าความการศึกษาไม่ดีการวางแผน
ค่ะ
ไม่ลึกซึ้งไม่รอบคอบแล้วก็ติดทั้งกฎหมาย
อืม อืม ค่ะ
ติดทั้งเงินไม่มี
อืม
และติดทั้งเทคโนโลยี
ค่ะ
มันติดไปทั้งสามส่วน
ค่ะค่ะ
ตกลงก็ทำปีนี้ไปได้แค่นี้แหละครับ
ค่ะแนะนำจริง
คุณอย่าให้ผมไปแนะนำเลยรัฐบาลก็ไม่ฟังผมหรอก
ๆอืมค่ะ
ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
คุณหยุดเลยปีนี้
อืม
ไหนๆคุณบอกว่าเอาละคุณได้ทำแล้ว
ค่ะ
แล้วคุณก็โหม
ค่ะ
ว่าไปว่าเนี่ยที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ก็ดัดแปลงไปตาม ประชาชนเรียกร้องเพราะชาวบ้านบอกให้แจกเป็นเงินเลย
เออ ค่ะ
แล้วไม่ต้องบังคับว่าต้องซื้ออะไร
เออ
ก็ให้เสรีภาพประชาชนก็จะได้เสรีภาพ
เอออันเนี้ยได้แน่ๆ
นักวิชาการก็บอกว่าอย่าแจกมากให้แจกแต่กลุ่มเปราะบาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็แจกแต่กลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
แล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยอย่าไปทำเลยไอ้บล็อกเชนนั่นน่ะอย่าทำดิจิทัลเลยแจกเงินสด
อืม ค่ะ
ก็แจกเงินสด
อืม
เห็นไหม เคลมเลยว่าเป็นรัฐบาลที่ฟังประชาชน แล้ว
ค่ะ
พอหมดตรงนี้ก็บอกว่าโอเค
เออ
ก็ฟังแล้วก็ทำได้แค่นี้นี่แหละครับก็ดัดแปลงทุกอย่างแล้วจบ
อ๋อ ค่ะ
คุณแจกต่อจะทำให้ พินาศ
อ่า
กับประเทศ
อ่า
แต่ถ้าคุณหยุด
อ่า
และคุณสารภาพเสีย
อ่า
ผมว่าคนยังเห็นใจมากกว่า
อืม
คุณหยุดเสียแล้วก็เคลมไปได้ว่า
ค่ะ
<coughs> เราเนี่ย ทำตามคำเรียกร้องทำตามคำแนะนำของนักวิชาการ
ค่ะ
ทำตามคำแนะนำของธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
และทำตามจริงๆแล้วทำตามคำแนะนำของบรรดาธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายด้วย
อืม
รวมทั้งตลาดหลักทรัพย์คุณได้ยินมาแนวนี้หมดเลยใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะอาจารย์ อืม
เพราะฉะนั้น เราก็อ้างสิว่าเราเป็นรัฐบาลที่ฟังประชาชน แล้วมันจะช่วยเซฟประเทศคุณจ่ายไปได้แค่แสนกว่าล้านและจบ
อืมอืม
แล้วปีหน้าว่ากันใหม่ กลับตัวกลับใจ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีซะ
ค่ะ
ที่มันทำให้คนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเชื่อมั่น
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นนักลงทุนต่างประเทศ
ค่ะ
คุณเป็นคนที่จะมาสัมพันธ์กับประเทศไทยไม่ว่าในเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือจะเจรจาความในเรื่องความมั่นคงระหว่างประเทศ
ค่ะ
คุณเจอนายกรัฐมนตรี
เออ
ที่เป็นคุณหนูอย่างนี้
ค่ะ
คุณรู้สึกไงคุณลองทำตัวคุณเองเป็นคนต่างประเทศได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
หรือคุณเป็นคนไทยที่คุณรับผิดชอบประเทศไทยแต่คุณจะไปเจรจากับประเทศ
ค่ะ
ในแอฟริกาบางประเทศที่เขาเอาคุณหนูมาเป็นผู้นำเนี่ย คุณต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะไหวไหมเนี่ย
อืม อืม
ไม่งั้นเราก็หลอกมันเลยเพราะว่ามันรู้ไม่ทันเรามันก็มีแค่นั้นแหละครับ
ค่ะนะคะอาจารย์
เพื่อเห็นแก่ประเทศนะคุณหยุดไอ้ดิจิทัล
ค่ะ
วอลเล็ตอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ผมว่าแค่นี้ก็คงจะช่วยได้เยอะแหละครับ